ดิ
อ่ะ
ไอเรื่องหิ้วเกลือให้เพื่อน
ยิ้วเกลือเพื่อนเนอะ
ครับ
หน่วยอย่าไปยิ้วเกลือไอ้เพื่อน
ครับ
สมมุติว่าถ้าควายเข้า
อืม
มันอยู่เนื้อใจไหมถึงควายเราอยู่หลัง
อืม
ถึงเขาข้อรองไว้เราไปอยู่กับเขา
ครับ
ให้เมื่อปักประชาธิปัตย์นะ
อ่าที่ว่าบอกว่าจะไม่รวมกับประยุทธ์ตอนแรก
เออจะไม่รวมกับประยุทธ์
อ่าอ่า
แต่ว่าอาภิสิทธิ์แกก็คือไม่เอาจริง
ไม่เอาก็ออกไปยอมออก
แกยอมออกแกยอมออกแกยอมละละแกไม่เอาตำแหน่งนั้น
อ่า อ่า อ่า
ถึงหนุ่ยก็ต้องเอาไปนั้นแต่หัวหน้าพรรคกันมั่นคง
ครับ ครับ
ปะเกียเลยถูกเลยแหละหัวหน้าพรรคกัน
ขอบคุณมากครับพี่ท่านะ
เออ
แล้วถึงประชาธิปัตย์รอบที่แล้วที่ไปรวมมันเดินผิดหวังมากเลยเลย
พี่ว่าไง
พอไว้ไปหิ้วเกลือให้เพื่อน
อยู่เกลือเพื่อน
นี่คือที่มาของคำว่าหิ้วเกลือให้เพื่อนนะ
เออนั่นไงพอว่าข้อนุ้ย
ไม่เอาแล้วนะหิ้วเกลือให้เพื่อนนี่ไม่เอา
เออไม่ไม่แกเรากะนี่ไม่แกเราใกล้โควิดกันนี่
ครับ
พอเอายาดีๆมาไม่ให้ไม่ไปเอา
อืม อืม
มันจะเอายาแกกินถุมเอามาชิดชิดใต้ก็ใต้รถก็รถเป็นเรื่องของมัน
ครับผม
ถึงโมที่กะโลคือดูความรู้มัน
แกรู้เม็ดเลย
นี่แกรู้หมด
ทุกเจ้าครั้งแหละ
รู้หมดเลย
สมัยก่อนนั้นแม่บ้านเป็นโจโรบอเป็น
รู้กัน อืม
ถึงไอ้เรื่อยอ่ะน้อยกูไปเป็นแต่แกโยมไม่เป็นน้อยเดียว
ครับ
กูเป็นคนแล้ว แต่ว่านะ
<laughs> ครับ
บอกตรงๆว่าหน่วยอย่ายุ่เกลือไอ้เปือนหมู่เราไม่อย่ายุ่เกลือเปือน
ครับ ไม่ครับ ไม่มีไม่ไม่มีครับไม่มีไม่มี
เออไม่ต้องยิ้ว
ไม่มีครับผมถ้าไม่ได้ตามนโยบายที่แถลงไว้ครับไม่เอา
เออ แต่ว่าหัวหน้ามันคง
ครับผม
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
อ่า
เดือนหน้า
หัวหน้ามาผมมารับเองนะผมมารับเองผมมารับเอง
หัวหัวหน้ามันคงเออเออยายไปผมหัวหน้าสักทีเลยก็หัวหน้าคนนี้เลยเออ
เออผมมารับเองผมมารับเอง ผมมารับเองครับผมมารับเอง
ใบใจพืชเออ
นะ ขอบคุณมากครับ
ถ้าว่ามารับเองนะ
ครับ
ตู้โบมาได้ห้าเพื่อนไปมั้ง
ได้ ดีเลยครับดีเลยขอบคุณมากเลย
เออ ไม่ใจไปแต่ทั่วได้
ครับ